กล่องเงือกกับกล่องเงือกบล็อกเงือกอะ
โคตรน่าซื้ออ่ะบอกเลยแต่กูแบบไม่มีตังค์ตอนนี้
เฮ้ย ทำไมมันปั๊มทองเยอะจังวะ
เออ16เนี่ย แชมป์ร้านนะ
จำร้านจริง
อันนั้นเซเว่น
เงือกกล่องเงือกกล่องเท่าไหร่วะ
16แบบ K4 ดิวะ
800มั้ง
ไอ้เหี้ย คิดอันคิดแม่งกระซิบมาหากูในวัดลาวนะ
เฮ้ย
โดนฟ้องบอกเตรียมทำเรื่องฟ้องอยู่
อืม
ถ้ามึงวาดไม่สวยไอ้เหี้ย
เอ้า
จริงนะเว้ยถ้าเกิดว่ากู <coughs> สมมติต้องขึ้นศาลนะ
อ้าว
บอกว่าก็มึงวาดไม่สวย
<laughs> ได้เหรอ
ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยได้เหรอวะ
เมื่อมึงห้ามเลยวะพ่อเป็นตุลาการเลยเหรอ
เขาบอกให้พูดความจริง
เฮ้ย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 
ว่าในใจเบิ่มเจ็บ
ชอบเล่นไว้อย่าสอบย้อนบุก
กู
ว่าในใจเบิ่มร้องไห้
สวัสดีครับ
สวัสดีใครวะนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับท่านผู้ชม
ขอต้อนรับสู่ไอร์แลนด์
ขอต้อนรับสู่ไอร์แลนด์
I need healing I need healing
ว่าน่าจะว่าวแหละวันเนี้ยวิดีโอคุณอะ
อย่าว่าวดิวะ
มึงเล่นวิดีโออ่ะปอน
เออ
พูดจาไม่เข้าหูระวังจูจะเข้าหีนะกูบอกนะ
เด็ด
ถูใครเข้าหีวะ
โลแกนแม่งได้
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยถอบแม่งเล่นกันจังเลยสัตว์พ่อเป็นคนแคะเหรอไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยกระโดดขวางน้ำเหี้ยเลยอยู่ โอ้ยป้อมเหี้ยโอ
ป้อมอยู่ไห้นวะยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ย
แตกไปแล้วนี่
ฆ่ากูเลยค่ะฆ่ากูเลยค่ะ โอ้ยฆ่ากูเลยค่ะ
ค่าสนุกไหมคะ
ไม่รู้นะ
ไม่เป็นแล้วเผือก ใครเข้าไปวะ
หืม
ยิ้วหน่อย
เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ อืม
อยู่ไหนวะอยู่นู่นนะ รออยู่ จังแกะข้างหลัง
ทำไม
ป้อมอยู่ไหนวะ
เอองูยฉัน
เป็นสกายเต้ลงมาให้กูฮิวหน่อย
เดี๋ยวกูยิงไม่ได้ก่อนยิงป้อม
โอ้ยไม่มีโล่ไม่มีโล่
หลังละป้อมหลังละ
กลางให้แล้ว อยู่ไหนกันหมดวะไอ้เหี้ยกูเข้ามาแล้วเดี๋ยวก่อน
โอ้เข้ามาแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย go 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 อะไรอะไรอะไร
ข้างหลัง
โก้โก้โก้อันเล่อันเล่อันเล่อุ้ยอุ้ยอย่างเยอะ
โอ้ยอยู่ในนั้นไม่อยู่ในนั้นโอ้ย
เออโดนหนึ่งศพ
อย่างเยอะเออยังไงเลือดอย่างเงี้ยเดี๋ยวบี้นี่ตายเลยนะ
เฮ้ยเหี้ยวันนี้ผมจะตายแล้วไอ้เหี้ยนั่นจะตายแล้วเออ
โอ้โอ้ please please don't kill me
เราได้ยูมีนะเข้ามาดิเข้ามาดิ
จังได้ครึ่งหลอดจังครึ่งหลอด
เออเข้าไปในห้องแล้วเข้าไปในห้องดับจิตแล้ว
จังครึ่งหลอดแต่เหี้ยทอบเราเหลือเท่าหมอยหมา
แต่จังอยู่ข้างหลังจังอยู่ข้างหลัง
เอออ้อมหลังอ้อมหลังยังไง ไม่ได้ไม่
อยู่ในบ้านแล้วไหนจัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย memory
ได้อ้อมหลังไม่ได้บอก
เออช่างแม่ง
ไอ้สัตว์
แต่
ไป
นี่เก็บหัวไปแล้วหนึ่งหัว
สวัสดีฮะท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ไอร์แลนด์
โอ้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 
ไอแลนด์
ขอต้อนรับสู่เมืองจีน
เป็นหงมันเปรี้ยวไอ้สัตว์ไม่กลับบ้านเนี่ย
ไปแล้วตาเอนจินขอ4 ศพ
สองพอ
อุ้ย
นินจาข้างหลังนินจาข้างหลัง
เฮ้ยได้2 จริงด้วย
อุ้ย
มึงเอามานี่ได้แล้ว
อ๋อกลัว
นินจาที่รักเธอไงปอน
ฟาร่าเป็นเหี้ย
นินจา
รออัน
มันเป็น
มันนินจามัน
ติอยู่
ริปเปอร์
เฮ้ยนินจาอยู่ข้างหลัง
เออปล่อยแม่งไปเห็นรถยาวแล้ว
อ๋อมันไล่บอล
ป้อมอยู่ขวาบน
ตีแม่งเลย
ใครจะดึงมาวะ
อุ้ย
เอกกี้เหรอ
ล่วงนะครับ
อ้าว ไอ้โจไอ้เหี้ย
มาแล้ว ป้อมเอ้ยไอ้
เดี๋ยวก่อน
จังแก่อยู่ข้างหลังมัน
ไอ้ก๊อฟไปเก็บยา
ถ้าเราไม่แม่นเนี่ยเราต้องมีอุปกรณ์ช่วยไว้
ก็คืออะไร
ใส่แว่น
เอาเกณฑ์บลากูว่าไม่น่ารอด
ว้าย รอดอยู่
อ้าวเฮีย เอลสุล่วง
ป้อมอยู่ข้างบนป้อมอยู่ข้างบนเออ
เฮียลาวาลาวา
โอ้โห
ลาวาโฟลเฮียลาวาโฟล
เหี้ยลาวานาว่าเลยสัตว์
ระบายอย่างวะ
ลาวานาว่า
วัดยานลาวาไง แอบดันรถได้บอ
ใครวะ
ไม่เอาไม่ก๊อตยูอย่าก๊อตยู ไอ้บ้านี่ก๊อตยู
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อื้อหือ
มายิงกดตรงนี้เลยว่ะ
อุ้ยเหี้ย เอากูไม่ลงหรอกเอากูไม่ลงหรอก อีหยังวะ
เบิ่มถอยหลังมาหน่อย ลองละ โอ้ยเหี้ย
ใครยิงฉันวะ
โอ้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอ้าทำไมกระเด็นวะคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมเกนจิมันข้างเกนจิมันข้าง
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเนิร์ฟอะไร
กลางโลกไว้
เฮียหนีข้าง
ลาลี่ทูมี
อ้าว
เอา
เหี้ยดีว่าไม่เข้า
โอ้ยเสียบอกเลยเสีย อุ้ยเกือบเสีย
โอ้ <laughs> ตายแล้วน่ะ
อุ้ยไม่ตายหนีไง
เอาแล้วกูไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
ไปจะพอไปไหนวะ
ไอ้แห้งขอหิ้วหน่อย
อย่าเอากูไปเดียว
อุ้ย อย่าหิวแยกใจ
<laughs>
<laughs> จะมาหาต้นตอของเสียงไง
ไม่เป็นไรหรอกถึงหุยก็ตายถึงฮิวก็ตายอยู่ดีที่จะล้อขนาดนั้น โอ้ยถอดไอ้เหี้ย
ดีว่าอยู่ขวา
โอ้ยสวัสดีครับท่านผู้ฟัง
ขอโร่หน่อยครับ
งุย
ตอนเอนจินขอสัก 3ตัว
ป้อมอยู่ซ้ายมือไกลๆป้อมอยู่ซ้ายมือเรียบร้อย เดี๋ยวลูกชิ้น
แท็กติคอนแท็กติคอน เออเดี๋ยว
ขอให้ตีอีกรอบ
ที่ป้อมหมูคุย
<laughs> ด่านั่นมาประวิตร โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหไอ
นี
ไอ้เหี้ย
สัต่ว์โมเดิร์นคอ
เป็นไงล่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยุ่
อ นๆเลยอุ่นๆเลยนะ
เห็นรถดิ
ใช่ อุ้ย what the heck
ดีว่าอยู่นี่
ทำอะไรอุ่นๆ
เลือดเหลือ 15
เอาไอ้คิวผิดตัว
เลือดเหลือ15เลือดเหลือ15
เอา
เอาตกเหวไอ้เหี้ยเอ้
ปิวพิวปิวพิว
เว้
ย
ย
ไกเต้โดนแล้วไอ้สัส
ถ้าใครสติแตกเล่นทำโชว์นะ
เกือบเสีย
คิวหน่อยคิวหน่อย
ชีวิต
เอายาเลยเก็บยาข้างหลังเออ
เดี๋ยวพี่ได้อันตีแล้วพี่จะอ้อมละพี่จะเอาละ
โอ้ยไอ้เหี้ยจังไอ้สัตว์เอ้ย
เรียบร้อยจัสติ
เฮ้ยเดี๋ยวมาปุ๊บ
อวลาด
ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว เล่นอะไรดีวะ
เหี้ย ยิงไรเล่นอยู่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ไป
เออได้แล้วเออได้แล้วเนี่ยเหี้ยเข้าเลยเนี่ยเออชนะแล้ว
ต้องเข้าอยู่แล้วเฮ้ย
เออระเบิดถังขี้ไปสัตว์ระเบิดถังขี้ไปไหนอะ
กูอ้าว
ไปไหนอ่ะ
ชนะแล้ว
โอ้ยเหี้ย
ใครเพฮันต่อ
นะ ทุบทีเดียวได้เลย
เห็นไหมล่ะโอเวอร์ติ
ไอ้เหี้ยก็ยังได้เหมือนเดิมนี่หว่า
ไม่ work ไม่ work
เ
<laughs>
เอาสิ
ก็ยังเหมือนเดิมด้วย
อาซูจีส
ไอ้เหี้ยลาวาฟอนนี่คืออะไรวะ
เรียกช็อตนี้ดีกว่า
ไอ้นะ
ไม่เข้า
น้องขวัญ
อสุจิ เหี้ยแล้ว
<laughs> ชื่อมัน
จริง เอาออกในหัวห้องตัด
คุยอยู่ ขำขำ